二十届中共中央政治局
การประชุมคณะกรรมการประจำกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน
十月二十五号下午就学习贯彻党的二十大精神
นายสีจิ้นผิงเลขาธิการใหญ่
进行第一次集体学习。
คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนเน้นย้ำเรื่องการศึกษาทำความเข้าใจ
中共中央总书记习近平在主持学习时强调，
และดำเนินการตามหลักการ
党的二十大在政治上、
ตามมติของการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ยี่สิบเพื่อความสำเร็จในการสร้างประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ในทุกมิติ
理论上、实践上取得了一系列重要成果，就新时代新征程党和国家事业发展
โดยสมาชิกคณะกรรมการประจำกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน
制定了大政方针和战略部署，是我们党团结党。
ได้แก่นายหลี่เฉียง นายเจ้าเล่อจี้
赵乐际、
นายหวังฮู่หนิง
傅宁、李
นายไช่ฉี นายติงเสวียเสียงและนายหลี่ซี
约祥、李希
ได้แสดงความคิดเห็นในหลักการที่จะเป็นแนวทางให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนและประเทศจีนขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาจีนในยุคใหม่
就深刻领会和贯彻党的二十大精神谈了题目。中共中央政治局各位同志认真听取了他们的意见。
นายสีกล่าวว่าการศึกษาเผยแพร่และดำเนินการตามหลักการของสมัชชา
习近平在主持学习时发表了讲话，
ยี่สิบเป็นภารกิจที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆของพรรคคอมมิวนิสต์และประเทศ
他指出，学习宣传贯彻党的二十大精神是当前和今后一个时期
โดยขอให้ทุกคนทำความเข้าใจในหลักการ
全党全国的首要政治任务。
นโยบายพื้นฐาน และการนำไปปฏิบัติเพื่อให้เข้าใจจุดยืนมุมมองวิสัยทัศน์และวิธีคิด
中央政治局要带头抓好全党全国学习宣传贯彻党的二十大精神，
ตามหลักคิดของสีจิ้นผิง กับระบอบสังคมนิยมอัตลักษณ์จีนยุคใหม่อย่างกระจ่างถ่องแท้
推动党的二十大精神广泛深入为广大干要紧密联系党的十八大以来党和国家事业取得的历史性成就、
นายสียังย้ำถึงการดำเนินการตามหลักการตามมติที่ประชุมสมัชชายี่สิบ ด้วยการกำหนดเป้าหมายกรอบเวลาและแผนงานที่ชัดเจนเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จและขอให้คณะกรรมการประจำกรมการเมืองมีจิตวิญญาณความเป็นนักสู้
发生的历史性变化。联系这些年来，习近平强调，要原原本本学习报告，同时要把学习大会报告
และมุ่งมั่นที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ
做得极不寻常、极不平凡的历程。